ราณท่านว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งอันนี้ควรคิดควรพิจารณาอันไก่นั้นถ้าหลกขนมันออกหมดแล้วไม่น่าดูเลยเอถ้าว่าขนมันยังมีอยู่ มันรักษาขนมันให้เรียบเรียบดีอยู่เนี่ยมันก็สวยงามน่าดูนั่นถ้าไก่ตัวใดมันไม่ค่อยรักษาขนของมัน <c oughs> ให้ดีให้เป็นระเบียบเรียบร้อยขนขนมันยุ่งเหยิงอย่างนี้นะมันก็ไม่น่าดูไก่ตัวนั้นนะทันใดคนเราก็เป็นอย่างนั้น คนเราจะมองดูกันด้วยความพอใจในความประพฤติของกันและกันได้ก็เพราะอาศัยต่างคนต่างทำความดีต่างคนต่างพยายามชำระกายวาจาใจของตนให้สะอาดปราศจากบาปโทษบนทินต่างๆ คนเรานะเมื่อบาปอากุศลมันสง,งบลงไปแล้วอาการกายวาจาใจในก็พลอยสง,งบไปตามกันเพราะเรื่องบุญเรื่องกุศลมันเป็นเรื่องเย็นเป็นของเย็นเป็นของสง,งบตรงกันข้ามกับเรื่องบาปอากุศลเป็นของร้อนเป็นเรื่องวุ่นวายไม่สง,งบ นี่เรื่องใครอยากรู้จักบาปและบุญนะ่ะมันไม่ใช่ยากอะไรอะก็ต้องดูกายดูจิตใจตัวเองนั่น <c oughs> ถ้าใจเราร้อนฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไม่เป็นอันสงบเยอเือกเย็นได้นั่นแหละมันมีบาปรบก,กวนอยู่ภายในจิตใจนั่นนะ ถ้าผู้ใดภาวนามองเห็นใจตัวเองมันเยือกเย็นอยู่มันตั้งมั่นอยู่พสอสมควรถึงแม้ว่ามันจะคิดมันก็คิดไปในทางศีลทางธรรมคนคนใจบุญนะเช่นคิดถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นอารมณ์คิดถึง ความดีที่ตนกระทามาเป็นอารมณ์นี่ถ้าว่ามันคิดอยู่ตามเรื่องความดีต่างๆหมุนี้แล้วก็ไม่จัดว่าความผิดนั้นความคิดนั้นมันเป็นพิดเป็นภัยต่อตนเองมันก็พออยู่ไปได้ถ้าผูใ้ใดประคองจิตของตนให้ดำริตองอยู่ในคุณ พระรัตนไกลและคุณสินคุณทานการกุศลต่างๆหมูเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็มานึกถึงชีวิตนี้เป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนความตายเป็นของแนม่มานึกถึงชีวิตนี่เป็นอารมณ์อย่างนี้เสมอๆไปมันก็จะเป็นอุบาย สอนใจไม่ให้เพลิดเพลินมัวเมาไปในเรื่องที่ไม่เป็นสาระประโยชน์อันใดเพราะว่าเมื่อมานึกถึงชีวิตนี้เข้าไปแล้วอะไรอะไรก็ล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนก็ไม่ทราบว่าจะเพลิดเพลินมัวเมาไปเอาอะไรในเมื่อมันไม่เที่ยงอยู่แล้ว จะเป็นรูปตัวเองก็ดีรูปคนอื่นก็ดีมันก็มีสภาวะเหมือนกันหมดเลยอยู่ไปนานวันนานปีนานเดือนไปมันก็ทุดโทมไปอยู่เนี่ยลักษณะแห่งความไม่เที่ยงของร่างกายมันก็ปรากฏเรื่อยไป <c oughs> และอย่างนี้ พูดถึงความตายอย่างนี้มันก็แน่ตั้งร้อยเปอร์เซนเลยความตายเนะี่ยมันเป็นสัญ,ญลักษณ์ของชีวิตแน่นอนเลยแต่คนผู้หลงผู้เมาแล้วมันถึงไม่หววน,นึกถึงความตายมาเป็นอารมณ์ถ้านึกถึงความตายแล้วมันจะไม่ได้เพลิดเพลินม,มัวเมา ก็เลยไม่ต้องนึกถึงแหละความตายถ้าผู้ที่เห็นทุกข์เห็นภัยในสงสารแล้วอย่างนี้มันก็ยิ่งนึกถึงความตายบ่อยๆแหละเพื่อเตือนตนไม่ให้ประมาทเมื่อนึกถึงความตายแล้วก็หมายความว่านึกถึงความพลัดภากจากทุกสิ่งทุกอย่างในโลก ไม่มีอะไรที่จะติดตัวไปแม้แต่น้อยเดียว <c oughs> ถ้ามันนึกพิจารณาอย่างนี้บ่อยๆเข้าจิตใจที่มันเคยฟุ้งซ่านเลื่อนลอยเคยเพลิดเพลินไปต่างๆแต่ก่อนมานั่นมันก็สงบลงได้เพราะมันมองเห็นนี่มองเห็นด้วยใจแท้ๆมองเห็นว่าไม่มีอะไรที่จะเป็นทิ้นเป็นอัน เป็นแก่นเป็นสารในอัตภาพร่างกายอันนี้ะ <c oughs> แล้วไม่ทราบว่าจะห่วงจะห่วงไปทำไมอ่ะไม่ทราบว่าจะหลงเพลินเมาไปเอาอะไรอ่ะเพลินไปเท่าไหร่มันก็ไม่ได้อะไรอ่ะมีแต่ใจเศ้าหมองขุนมัวไปเปล่าเปล่าไม่ได้อะไรติดตัวไปแม้แต่น้อยเดียวได้แต่ความเศร้าหมองใจอย่างว่านั่นเนี่ย เมื <c oughs> ่อพ้ได้รู้อย่างนี้แล้วก็มาเพียรชำระใจนี่ให้มันผ่องใสสะอาดไปเรื่อยๆเมื่อร่างกายมันไม่เที่ยงไม่ยังยืนอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างไรต่อไปแล้ววันนี้ก็มาปรับปรุงใจนี่แหละให้มันตั้งมั่นลงไป เพราะว่าใจดวงนี้สามารถฝึกให้มันตั้งมั่นได้ถึงมันจะไม่มีรูปร่างก็ตามแต่มันก็มีอิทธิพลเมื่อได้มาอาศัยร่างกายอันนี้แล้วถ้าหากว่ามันถูกกิเลสตัณหาครอบงำอย่างนี้มันก็ใช้กายวาจาทำบาปทำชั่วเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นได้ แต่ถ้าว่าจิตนี้ได้รับการอบรมให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณอย่างว่านี้แนละ้วมันก็สามารถใช้กายวาจานี้ทำดีพูดดีได้สามารถทำกุศลคุณงามความดีให้สูงขึ้นไปโดยลำดับสามารถละอาสวะกิเลสตัณหาทั้งหลายให้หมดสิ้นไปจากดวงจิตนี้ได้ นี่แหละเพราะฉะนั้นจึงว่าจิตนี้ถึงแม้จะไม่มีรูปร่างอะไรมีแต่ความรู้สึกนึกคิดเฉยๆแต่มันก็มีอิทธิพลอยู่ในตัวของมันเลยแต่อิทธิพลเหล่านี้มันต้องอาศัยเหตุปัจจัยภายนอกต้องเข้ามาประกอบด้วยเ๊้ถ้าว่าใจนี้ไม่ฉลาด มันได้รับสัมผัสจากรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสภายนอกนั่นแล้วมันก็สร้างความโลภความโกรธความหลงอะไรขึ้นในใจนี่เมื่อสร้างกิเลสเหล่านี้ขึ้นในใจมั่งมากเข้าไปแล้วกิเลสเหล่านี้มันก็บันดาลให้คนเราทําบาปฆ่าสัตว์บัางลักทรัพย์บัางประพฤติผิดในกามบ้าง กล่าวมุสาวาดบ้างดื่มสุราเมลัยเครื่องดองของเมาของเสพติดให้โทษต่างๆบ้างนี่กิเลสเหล่านี้แหละเมื่อสะสมให้หนาแน่นขึ้นแล้วมันวันดานให้คนเราทำบาปสั่งสมบาปกรรมความชั่วต่างๆใส่ตัวเอง <c oughs> ถ้าเป็นนักบวชอย่างนี้ก็จะเป็นผู้ละเมิด ในพุทธบัญญัติต่างๆไม่กลัวต่อบาปกรรมคมชั่วมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์เพราะว่าจิตใจมันถูกกิเลสครอบงำกิเลสนี่มันมันจะบันดาลให้จิตนี้ไม่กลัวบาปบันดาลไม่ให้เชื่อคําสอนของพระพุทธเจ้าเรื่องของกิเลสเป็นอย่างนั้นก็เพราะฉะนั้นมันยึงทำบาปได้ จึงด้เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นได้เพราะมันไม่กลัวบาปนั่นเองแหละมันนี้เมื่อบุคคลมาเพิกถอนกิเลสเหล่านี้ให้เบาบางออกไปจากดวงจิตแล้วจิตใจนี่มันอ่อนน้อมลงสู่บุญสู่คุณอันประเสริฐนั่นแล้วน่ะนะมันมัน,มนจะบุญคุณเหล่านั้นแหละจะดนบันดาลให้จิตนี่เกิดความกลัวบาปกรรม ความชั่วที่ทำลงไปนะมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์คนที่กลัวบาปก,กลัวกรรมนี่คนบุญนะคนมีบุญเิึงเ,เข้าใจคนไม่กลัวบาปก,กลัวกรรมเวรต่างๆมา,านี่คนไม่มีบุญมันเป็นอย่างนั้นท่้นทุกคนให้สำรวจกวดดูจิตใจของตัวเองว่าเป็นยังไงอะ่ะ จิตใจของตนเองนี่มันกลัวบาปกรรมเวรไหมหรือไม่กลัวนี่ก็เป็นหน้าที่ของเราแต่ละคนจะต้องรู้เองแหละจะให้ผู้อื่นรู้ให้ไม่ได้เลยถ้ารู้ว่ามันไม่กลัวบาปกลัวกรรมแล้วก็นั่นแหละได้ชื่อว่าเป็นคนประมาทในพุทธศาสนานี่คนที่ไม่กลัวบาปกร,รมเวรนั่นแหละระาศาสดา ทรงตรัสว่าเป็นคนตั้งอยู่ในความประมาทปะมะตายะถามตาคนผู้ประมาทเหมือนกับคนตายแล้วนั่นแหละหมายความว่าคนผู้ประมาทนี่ถึงแม้จะมีชีวิตเป็นอยู่แต่ก็ไม่ได้ทำความดีอะไรให้แก่ตนเองและผู้อื่น เป็นผู้ตายจากกุศลคุณงามความดีต่างๆเหตุนั้นท่านจึงเรียกว่าคนผู้ประมาทแล้วก็เหมือนกับคนตายแล้วนั่นนะคนตายไปแล้วไม่ได้ทําความดีอะไรอ่ะนั่นแหละอันนี้คนที่ยังมีชีวิตยอยู่แต่ไม่ทําความดีอะไรมันก็ไม่ได้ความสุขอะไรติดตัวไปนั่นแหละมันท่านจึงเปรียบว่าเหมือนกับคนตายแล้วนั่นเองนะ ดังนั้นผู้ใดมาคิดดูชีวิตนี่มันเป็นของไม่เที่ยงไม่อย่างยืนความตายเป็นของแน่นอนเ,อเมื่อตายไปแล้วผู้ใดทำกรรมดีก็ย่อมได้รับผลดีมีความสุขเป็นผลผู้ใดทำความชั่วก็ย่อมได้ย่อมได้ชั่วมีความทุกข์เป็นผล ติดตัวไปนี่เมื่อคนเราตายลงแล้วจิตใจนี่มันจะต้องเบนไปสองทางนี่แหละไม่ทางใดก็ทางหนึ่งถ้าผูใ้ใดฝึกจนให้มั่นอยู่ในบุญในคุณได้เวลายังมีชีวิตเป็นอยู่นี่แน่นอนแล้วตายลงไปแล้วก็บุญกุศลนี่มันก็เป็นญาณปหานะรองรับดวงจิตนี่ไป นี่พูดถึงคนที่ยังไม่สิ้นกิเลสยังสั่งสมบุญกุศลยังไม่เต็มมันก็จำเป็นต้องท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายไปอันท่านพูดสิ้นกิเลสแล้วก็มันไม่มีเรื่องที่จะพูดอะไรมากมายหรอกที่เราพูดกันมากอยู่นี่มันก็พูดเรื่องของคนที่ยังไม่สิ้นกิเลสนั่นเอง <c oughs> โทษชักชวนเพื่อให้เห็นโทษของกิเลสเมื่อเห็นโทษของกิเลสแล้วก็ชักชวนให้ละกิเลสนั่นเสียอย่าได้พยายามสะสมกิเลสเหล่านั้นไว้ในใจนี่คำสั่งสอนของพุทธเจ้ามีจุดมุ่งหมายอย่างนี้เองนไม่ใช่อย่างอื่นใดดังนั้นถ้าผู้ใดไม่สามารถที่จะฝึกตนปฏิบัติตนละกิเลสให้เบาบาง ออกไปจากจิตใจตัวเองได้ผู้นั้นก็ชื่อว่าไม่ได้ทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไม,ไม่เชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าจึงไม่ยอมทำตามไม,ไม่เห็นแจ้งในเหตุแห่งทุกข์ด้วยปัญญาของตัวเองพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า บาปกรรมความชั่วเหล่านี้นะเป็นเหตุให้บุคคลได้เสวยทุก์ขไปในสงสารอันนี้คนผู้มืดบนนนทการแล้วไม่ค่อยเชื่อมันเป็นอย่างนั้นเหตุนั้นจึงไม่เพียนละความชั่วออกจากตัวคนที่มีบุญวาสนาบรารมีที่ตนได้อบรมสั่งสมมาแต่ก่อนบ้างแล้วก็มาสั่งสมเอาในปัจจุบันนี้บ้าง ด้วยอำนาจบุญญาบรารมีเหล่านี้นะมันก็มาโดนจิตดนใจให้เห็นโทษของกิเลสตัณหาอันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ดังกล่าวมานั้นเมื่อมันเห็นโทษของกิเลสแล้วมันจะไม่นิ่งนอนใจแหละคนเราแต่ต้องขมักขมันทำความเพียรละกิเลสไปเรื่อยๆอ,อธิษฐานในใจลงไปว่าเราจะไม่สั่งสมกิเลสต่อไปแล้วนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เราจะตัดก้านร,รานกิ่งของมันออกไปเรื่อยๆแหละอันขึ้นชื่อว่ากิเลสแล้วถึงมันจะยังมีอยู่แต่หาหกว่าเผลอตัวแล้วมันเกิดขึ้นเมื่อมันเกิดขึ้นรู้ตัวแล้วเราจะกําหนดละเราจะไม่สั่งสมมันต่อไปก็ต้องอธิษฐานในใจไว้อย่างนี้สําหรับผู้ที่เห็นโทษของกิเลส เมื่อได้อธิษฐานใจว่าอย่างนี้แล้วมันก็สังวรระวังแหละบบนี้นะคอยระวังไม่ให้เผลอแต่ถ้ามันเหลือระวังเผลอไปแล้วมันสร้างกิเลสขึ้นมาเวลาไหนรู้ตัวแล้วก็รีบกำหนดละมันไปสอนใจตัวเองไปจนว่าใจมันละอารมณ์มันนั้นได้นี่สำหรับผู้เห็นโทษของกิเลสตัณหา ก็จะต้องมีความภาคเพียรพยายามสำรวมใจตัวเองอยู่อย่างนี้แหละทั้งกลางวันทั้งกลางคืน <c oughs> นี่กะหวังว่าผู้ฟังทั้งหลายคงจะพอเข้าใจได้ไม่ใช่หรือที่พูดให้ฟังเนี่ยถ้าใครยังไม่เข้าใจตามที่แนะนำนี้ได้ก็นับว่าเป็นผู้หนามากทีเดียวเป็นผู้มีกิเลสหนามาก ก็คนเราที่มันจะได้ประสบความทุกข์ความเดือดร้อนอยู่ในโลกอันนี้นะเพราะอะไรแล้วเคยทบทวนดูบ้างไหมก็เพราะความโลภเกิดขึ้นมาแล้วตนเองแต่ชาติก่อนนั้นก็หมัวเมาประมาทไม่ได้ทำความดีมาก ทำแต่นิดหน่อยเมื่อเกิดมาในชาตินี้แล้วก็ไม่ได้รับความสุขเท่าที่ควรเพราะว่าบุญตัวมันน้อยก็ได้รับความสุขนิดนิดหน่อยหน่อยเมื่อเห็นคนอื่นเขามีความสุขมากมีสมบัติมากก็ยากได้อยากได้อย่างรุนแรงจนถึงกับวางแผนจี้ปล้นหรือว่าหลอกลวงต้มตุนเอาของคนอื่นเขามาเป็นของตน นี่แหละกิเลสนะ่ะเมื่อสะสมห้มันหนาแน่นขึ้นในใจแล้วมันก็บรรดาให้คนเราทำบาปอย่างว่านี่นะแต่คนผู้หลงผู้เมาแล้วมันไม่นึกว่าเป็นบาปหรอกหรือเมื่อมันนึกว่าเป็นบาปก็ยอมรับบาปนั้นมันจะไปตกนรกสักกี่หลุมก็ยอมไปนี่คนผู้หนาไปด้วยกิเลสแล้วมันมันยอมหมด บาปกรรมมันจะแต่งทุกข์ให้อย่างไรก็ยอมรับยอมเสวยไปหมดซึ่งกรงกันข้ามกับนักปรารถนักปรารถนั่นแม้บาปน้อยหนึ่งก็ไม่ต้องการแต่ว่าเผลอบาปมันเกิดขึ้นในใจน้อยหนึ่งก็นึกเสียใจติตนเองเตือนตนเองไม่ให้ประมาทไม่ให้สะสมกิเลสอันนั้นให จเจริญไว้จเจริญงอกงามขึ้นต่อไปมีวิสัยของนักปราชญ์เป็นอย่างนั้นไม่ถึงกับว่ากิเลสหยาบๆอะไรเกิดขึ้นหรอกแม้กิเลสบาปประทำน้อยหนึ่งเกิดขึ้นก็รู้ตัวได้ตำหนิตนเองผู้เป็นเช่นนั้นแหละสามารถที่จะละกิเลสให้เบาบางออกไปจากดวงจิตนี้ได้มากทีเดียวอ่ะมันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นการภาวนาการเจริญวิปัสนาอันนี้ก็เพื่ออะไรล่ะก็เพื่ออบรมปัญญาให้เกิดขึ้นไว้ในใจของตนแล้วเมื่อมีเหตุอะไรมาถึงตนหรือว่าตนพลังเผลอไปรู้ตัวแล้วก็จะได้ใช้ปัญญาสอนใจตัวเองเข้าไปเรื่อยๆสอนใจให้มันเห็นโทษของกิเลสบาปธรรมเหล่านั้น สอนใจให้ละมันไม่ให้ชื่นชมยินดีกับกิเลสป่าประธรรมต่างๆการที่เราอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นเราก็อาศัยปัญญานี่แหละมาสอนจิตเตือนจิตนี่บ่อยๆเข้ามันเป็นอย่างนั้นให้พากันเข้าใจคนอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นแล้วแล้วไม่เอาไม่เอาใช้เมื่อก็เหมือนอย่างบุคคลมีดาบอยู่ในตัว อยู่ในฝักเมื่อข้าศึกจู่โจมมาก็ไม่ถอดดาบออกป้องกันตัวถ้าถึงก,ก็ได้โอกาสทำลายชีวิตของตนให้ย่อยยับไปอันนี้ฉันใดก็อย่างนั้นเนี่ยบุคคลผู้อบรมปัญญาให้เกิดขึ้นแล้วเวลามีเรื่องไม่ดีไม่งามมากระทบกระทั่งเข้าหรือเวลาเผลอกิเลสตัณหาเกิดขึ้น แล้วก็ไม่สามารถที่จะหาปัญญามาสอนใจตัวเองได้กิเลสมันก็ครอบงำจิตให้มืดมนมัวเมาเหมือนเดิมมันก็เป็นอย่างนั้นเนี่ยดังนั้นน่ะให้พึ่งพากันสำรวมงานความรู้อันนี้ไว้ให้ได้เมื่อเราภาวนาพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในสังขารน,นามรูปต่างๆ เหล่านี้แล้วทั้งหยาบทั้งละเอียดทั้งปานิดฐุกขุมอะไรก็เพ่งดูจนให้หมดสิ้นเลยเห็นว่าเป็นสภาวะเกิดขึ้นแล้วแปรปวนแตกดับไปเป็นธรรมดารักษาความรู้ความเห็นอันนี้ไว้ให้ปรากฏอยู่ในใจเสมอๆไปนี่จึงเรียกว่าญาณนะสังวรนะ แปลว่าเป็นผู้สำรวมในยานความรู้อย่าให้มันเสื่อมถ้าว่าปล่อยให้ความรู้อันนี้มันเสื่อมไปแล้วก็ก็รักษาความจริงไว้ไม่ได้เลยก็มีแต่เรื่องไม่จริงแล้วมันจะเกิดขึ้นในใจวะนี้นั่นแหละเรื่องเรื่องไม่จริงก็คือกิเลสนั่นเองแหละมันมีมายามันหลอกใจให้หลงไปตามมันหลงรักหลงชังไป หลงเศร้าโศกเสียใจไปมีเรื่องอะไรกระทบกระทั่งมาก็เสียใจเศร้าโศกหรือว่าโกรธเครียดคคุณเคืองในใจไม่สามารถที่จะละอารมณ์เหล่านั้นได้นี่เรียกว่าเป็นผู้ประมาทฉากนั้นทุกคนในพึ่งสำรวมงานความรู้ความเข้าใจที่ตนได้ กลั่นกรองมาแล้วเป็นอย่างดีอย่าให้ยานความรู้อันนี้มันเสื่อมไปจากดวงกิจนี้แต่คนส่วนมากมันมันไม่เป็นอย่างว่านี่นะส่วนมากไม่สามารถที่จะรักษาญาณความรู้นี้ไว้ในตนได้ <c oughs> ปล่อยให้ยานความรู้น,นี้มันเสื่อมไปจากดวงกิจนี่ <c oughs> ดังนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้วก็ให้พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจไม่มีอะไรนะถ้าพูดกันอย่างสั้นๆนะมีแต่วความรู้อันเดียวนี่แหละเป็นเหตุใหญ่ทั้งหมดเลยถ้าควบคุมความรู้อันนี้ไว้ได้แล้วก็ได้หมดเลยเอาชนะได้หมดเอาชนะความโลภความโกรธความหลงมานะทิติทั้ททททงๆได้ ใครด่ามาก็ไม่โกรธบ่านี้เมื่อเอาชนะใจตัวเองได้แล้วใครสนรเสริญเยิอนยอมาก็ไม่หลงไม่เพลินไปตามี่แต่คนส่วนมากนะ่ะยากที่จะทำใจได้อย่างว่านี้นั่นแหละถ้าผูดด้ใดทำใจได้อย่างนี้นี่ก็นับว่าเป็นผู้สั่งอยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยแท้ ข้อที่ว่าอะโกเทนชีเนโกทังพึ่งเอาชนะความโกรธด้วยไม่โกรธตอบอันนี้นะเราทำได้ไหมลองถามใจตัวเองดูน,นั่นแหถ้าทำไม่ได้ก็แสดงว่ายังไม่ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้าอย่างแท้จริงกันผู้ที่ปฏิบัติได้ไดไหมายความว่า เวลามีเรื่องไม่ดีก็ไม่งามกร็ทั่งมามันก็หวันไหวเป็นธรรมดาแหละแต่เมื่อรู้ตัวแล้วก็อดกัน้นมานี่อย่าไม่ยอมให้มันวันไหวอยู่ยนั่นเรื่อยไปข่มใจละมันเมื่อทําอย่างนี้บ่อยๆเข้านี่คีเลสเหล่านั้นมันก็เกิดขึ้นในใจไม่ได้มันก็มีแต่อ่อนกําลังลงไปเรื่อยๆออมันเป็นอย่างนั้น ถ้าหากว่าป,ปล่อยใจให้วันไหวไปตามอย่างนั้นแล้วถึงแม้มีปัญญาอยู่อย่างไรมันก็ยังสอนจิตไม่ได้นี่มันต้องมีขันติทมเป็นเครื่องประกอบกับการปฏิบัติทางจิตใจดังกล่าวมานี่เพราะฉะนั้นเมื่อได้ยินได้ฟังกันแล้วก็ขอให้พากันตั้งอยู่ในความไม่ประมาทต่างคนต่างตัวช่วยตัวเองให้เต็มความสามารถ ของตนของตนแล้วก็จะได้ประสบผลที่ตนมุ่งหมายดังแสดงมาขอยุดติลงเพียงเท่านี้